วิธีปรับจูนพลังงานภายในตัวเรานะคะ โดยการเซตจักระของดรโจดิสเพนซานะคะ จะมีการเซตจักระทั้งหมด แปด จุดด้วยกันนะคะ จุดแรกสีแดงอยู่ที่ฝีเย็บนะคะ จะเกี่ยวกับการสร้างสรรค์ จุดที่สองจะอยู่บริเวณท้องน้อยเป็นสีส้มนะคะ จะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ ส่วนจุดที่สามจะอยู่บริเวณสะดือนะคะ จะเกี่ยวกับเจตจำนง แล้วก็ความเชื่อมั่นในตัวเอง ส่วนจุดที่สี่จะอยู่บริเวณหน้าอกนะคะ จะเป็นสีเขียวเกี่ยวกับความรัก จุดที่ห้าจะอยู่บริเวณลำคอนะคะ จะเป็นสีน้ำเงิน เกี่ยวกับการสื่อสาร ส่วนจุดที่หกก็คือตาที่สามนะคะ จะเป็นสีม่วงน้ำเงิน เกี่ยวกับการจินตนาการนะคะ ส่วนจุดที่เจ็ดเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณกลางกระหม่อมนะคะ จะเป็นสีม่วงชมพูนะคะ จะเกี่ยวกับการตระหนักรู้การเป็นหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่งนะคะ ส่วนจุดสุดท้ายจุดที่แปดเนี่ยจะอยู่เหนือศีรษะขึ้นไป สี่สิบ เซน จุดนี้จะเป็นสีฟ้านะคะ คือการเชื่อมต่อกับจักรวาลนะคะ การดาวน์โหลดข้อมูลปัญญาญาณนะคะ ทำให้เราเนี่ยมีความเป็นไปได้สำหรับการสร้างชีวิตที่เราต้องการมาเรียนรู้ที่จะปรับจูนพลังงานของชีวิตกันนะคะ ถ้าชอบความรู้ดีๆอย่างนี้ก็กดติดตามครูเอน่าได้ทุกช่องทางเลยนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ